อุ้ยอันนี้ 2M เองหรือ 2.5M เองชิวๆใช่ไหมฮะ เทพทู.com เว็บซื้อบัตรเติมเงินออนไลน์ราคาพิเศษ ท่านผู้ชมสามารถเข้าเว็บผ่านลิงก์นี้ได้ คุณได้บัตร Kamonway ได้ค่าขนม สวัสดีครับกลับมาเจอกันอีกครั้งนะครับ ผมไอซ์จาก YouTube Kamonway นะครับผมวันนี้นะฮะจะมารีวิวหมวกที่ชื่อว่า Bandit Hood นะครับผมอันนี้เลยนะครับเขียวๆเนี่ยนะฮะ สำหรับใครที่เข้ามาดูครั้งแรกนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับหมวก Bandit Hood นะครับผมเป็นหมวกที่สุ่มได้จากกล่อง Old Hat Box V2 อันนี้นะฮะใครที่จะสุ่มเนี่ยก็อย่าลืมลิงก์เทพทูกันเวนะครับคุณได้บัตรก็ได้ค่าขนมนะครับผมฝากไว้ด้วยนะฮะโอเคมาดูความสามารถของตัว Bandit Hood กันดีกว่านะครับอุ้ยอันนี้ 2M เองหรือ 2.5M เองชิวๆใช่ไหมฮะราคากำลังดีเลยนะครับอ่ะความสามารถของตัว Bandit Hood นะครับผมก็คือ M Defense บวก5นะครับผมซึ่งอันนี้ไม่ต้องสนใจนะครับผมต่อมาคือเมื่อกำจัด monster เผ่ากึ่งมนุษย์นะครับด้วยการโจมตีกายภาพระยะใกล้นะครับผมได้ SP คืนมา 5 หน่วยนะฮะ มันคือมังกร SP แบบครึ่งใบนั่นแหละแต่ว่าตีเฉพาะกึ่งมนุษย์เท่านั้นนะครับและมีอีกนะครับผมเมื่อกำจัดศัตรูด้วยกายภาพระยะใกล้ได้ HP เพิ่มอีก 100 นะฮะอันนี้มันมังกร HP ใบหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ยังมีอีกนะผมก็คือเมื่ออัปเกรดถึงบวก5ลด damage จาก monster เผ่ากึ่งมนุษย์ลง 5% ถ้าอัปเกรดถึงบวก7ลดเพิ่มอีก 5% รวมกันเป็น 10% นะครับผมแต่เราไม่ต้องสนใจการตีบวกอะไรทั้งสิ้นนะครับผมเราต้องการแค่การ regen SP เท่านั้นนะครับผมซึ่ง 5 หน่วยเนี่ยก็ถือว่าเยอะอยู่นะถ้าเราใส่มังกร SP นะครับผมเราจะมี 10 หน่วยใช่ไหมแล้วก็ได้นี่อีก 5 นะครับผมก็กลายเป็นค่า 1 ตัวได้ 15 หน่วยนะครับผม Holy Cross ทีหนึ่งมันเท่าไหร่นะ24 หรือ 25นี่แหละนะครับแค่นี้คุณก็ regen ได้ค่อนข้างโหดแล้วนะครับผมดังนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปลองดูกันนะครับผมว่าเอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะ regen ได้ดีอย่างนี้หรือเปล่านะครับอ่ะเดี๋ยว warp ไป ดันที่คนเยอะที่สุดแล้วกันนะครับผมดันออกนั่นเองนะฮะนี่นะครับออกเนี่ยก็เป็นกึ่งมนุษย์ใช่ไหมเราก็กดปั๊บ skill ก่อนนะครับผมอันนี้เป็น แอดคอร์สสาย Meteor Assault นะครับผมที่ยังไม่ค่อยมีอะไรเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเราใช้ SP ให้มันหมดไปก่อนแล้วกันนะครับผมปาดเข้าไปครับปาดเข้าไปฮะปาดเข้าไปครับSP มีไว้ใช้นะฮะไล่ skill ไวแต่ยังไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะ strength น้อยนะครับผมแต่ตอนนี้ SP เหลืออยู่ ปึ๊บอ่ะ เหลือ 3 หน่วยอ่ะใส่มังกร SP เข้าไปให้ SP ไม่ regen นะครับผม โอเคแล้วเราก็เปลี่ยนไปถือกาต้าก่อนตอนนี้นี่ SP 12 หน่วยนะครับผมแล้วก็ใส่มังกร SP เพื่อให้ SP ไม่ regen แบบธรรมดาแล้วนะครับผมก็ทำการตีให้ออกเลยนะฮะ เปาะแปะเปาะแปะไปนะครับ นี่เห็นไหมครับผม SP เมื่อกี้นะครับผม regen ขึ้นมานะครับเป็น 34 นะฮะตีให้อีกรอบหนึ่งนี่ครับจาก 34 เมื่อกี้นะครับผมรีขึ้นมาเป็น 50 นะครับผมก็ มันขึ้นมาประมาณ 16 หน่วยนะครับผมน่าจะเป็นเศษอ๋อผมมีไอ้ตัวดูดได้เพียง1นะครับผมอันนี้ ผมมีอันนี้อีก1นะครับมันก็เลยกลายเป็นว่าค่ามอน1ครั้งอ่ะผมได้ SP คืนมา 16 หน่วยนะครับนี่เห็นไหมคืนมานะผมจาก 55 เป็น 66 นะครับผมก็นี่แหละครับผม Bandit Hood นะครับ SP คืนมา 5 ใช่ไหม มังกร SP นะครับผม Earth Deleter คืนมา 10 นะครับ แล้วก็ตัวคอร์สนะครับ Heal SP คืนมาอีก 1 นะครับผม นี่แหละครับค่ามอน1ตัว SP คืนมา 16 หน่วยนะครับ อันนี้ยังไม่นับรวมการดูด SP จาก Shadow ทองอีกนะครับผม ถ้าได้ดูด SP Shadow ทองเข้าไปอีกนี่ก็สบายเลยนะครับผม สบายใจละคราวนี้นะฮะ ดูดกันไม่อั้นนะครับ ดังนั้นนะครับผมก็แนะนำเลยนะครับผม ของดีราคาถูกอีกแล้วเช่นกันนะครับ ร้านเมื่อกี้นี่ขายอยู่ 2.5M เองนะครับ SP คืน 5 HP คืน 100 เนี่ยนะครับ Crusader Holy Cross นะครับผม Add MA Night Bowling Bar เนี่ย ของมันต้องมีนะครับผม ถูกและดีอย่างนี้นะครับ เอาไปใช้ก่อนจนกว่าจะได้พวกไลเวิร์ดอะไรพวกนี้ไปนะครับ แล้วเรื่องการ regen HP เนี่ยมันก็ได้นะครับผมนี่เห็นไหม จากเมื่อกี้เนี่ย2,200นะครับผม ค่าไฮออก1ตัวเนี่ย คุณก็ได้มาแล้วครับผม 100 เป็น 2,300 กว่าๆนะฮะ เดี๋ยวลองค่าพวกค้างคาวแดงดูนะครับผมว่าจะได้ HP ไหมนะ แต่น่าจะได้นะ เดี๋ยวลองดูให้นะครับ ตอนนี้ HP 3,800 ใช่ไหมครับผม ค่าปุ๊บ เป็น 3,098 นะครับผม ก็แสดงว่าขึ้นมา 100 นะครับผม โดยไม่ต้องสนว่าเผ่าไหนนะครับผม ดังนั้นเนี่ยคุณแยกกันนะระหว่าง รี SP 5 หน่วยเนี่ย อันนี้ต้องกึ่งมนุษย์เท่านั้นนะครับ เช่นไฮออก ออกอาเชอร์ ออกเขียว พาซาน่าอนุบิสนะครับ ได้หมดนะครับ ส่วน HP คืนมา 100 เนี่ยก็คือตีอะไรก็ได้ครับผม ขอแค่มอนตายเราได้ HP คืนมา 100 นะครับ ดังนั้นเนี่ยก็หมวกนี้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับผม เลเวลที่ใส่ได้เลเวล 20 นะครับผม ใส่ง่ายใส่เร็วด้วยนะครับ ดังนั้นนี่แนะนำเลยครับผม Night Bow Holy Cross ทั้งหลายเนี่ยนะครับ ของมันต้องมีนะครับผมเก็บเอาไว้ก่อน เอาไว้มีตังซื้อไลเวิร์ดค่อยไปสอยอันใหญ่นะครับผม อันนี้ถือว่าเป็นของชิ้นเล็กราคาย่อมเยาใช้ได้ก่อนนะฮะ แล้วก็ที่สำคัญมีสล็อตด้วยนะครับ แต่ว่าส่วนหมวกเนี่ยมันไม่ค่อยมีอะไรแนะนำเท่าไหร่สำหรับใส่การ์ดนะฮะ โอเคครับ คลิปนี้ก็เท่านี้แล้วกันนะผมก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เวลาคลิปใหม่เนี่ยจะได้เข้าฟีด YouTube ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ช่วง Kamonway ขายของสำหรับใครที่อยากสนับสนุน Kamonway นะครับก็กดจอยกดเข้าร่วมข้างปุ่ม Subscribe ได้เลยนะครับผม 20 บาท 50 บาทเท่านั้นนะครับผมเป็นการสนับสนุน Kamonway ให้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับสำหรับใครที่ไม่สะดวกนะครับสามารถกด Super Thanks มาเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้นะครับผมแล้วก็สามารถเลือกเงิน donate ได้เลยนะครับนอกจากนี้นะครับยังสามารถคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kamonway ได้อีกด้วยนะครับยังไงก็ฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับขอบคุณมากครับ